สวัสดีค่ะ วันนี้ทางโรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลมีเรื่องราวดีๆมาบอกกัน วันนี้ขอนำเสนอ Presentation คุณหมอภานุกรปริสุทธี คุณหมอใจดีที่ดูแลรักษาโรคมะเร็งค่ะ ลองไปฟังเสียงของคุณหมอกันได้เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมหมอภานุกรปริสุทธีนะครับ ก็เปิดคลินิกอยู่ที่กรุงเทพเรียกว่าชื่อว่าสหคลินิก การแพทย์แผนไทย Big Herb and Lab นะครับ ปัจจุบันก็ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลอีก 3 แห่งนะครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของเอกชน ก็จะมีที่ Chiangmai นะครับ ที่นี่ที่มาเดือนละครั้ง ทุกวันเสาร์ที่ 4 ของเดือน ทางโคราชเมโมเรียลก็ไปทุกวันเสาร์ที่ 3 ของเดือน ส่วนในกรุงเทพก็มีโรงพยาบาลตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการกำลังจะเริ่มเปิดในโครงการก็จะมีวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งก็ไปได้พูดคุยกันแล้ว ถ้าพร้อมก็จะเริ่มไปรักษาที่นั่นอีกนะครับ อันนี้ก็ถ้าที่กรุงเทพเองเนี่ยทางหมอจะเปิดเพียงแค่ 2 วัน คือวันจันทร์กับวันพฤหัสเท่านั้นนะครับ ก็จะมีคนไข้ที่จาก Chiangmai เองเนี่ยเคยไปหาเยอะ แต่พอตอนนี้เนี่ยผมมารักษาที่โรงพยาบาลของ ChiangMaiHospital เนี่ยถึง 2 ปีขึ้นแล้วเนี่ยนี่สุดจะ2 ปี 2 เดือนแล้วนะครับ ก็เราถือว่าเราประสบความสำเร็จในการรักษา เพราะว่าคนไข้แต่ละท่านที่มาหาเราโดยรวมส่วนใหญ่ก็คือดีขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นมากก็ถือว่ายินดีด้วย ก็ส่วนใหญ่คนไข้เขาดีแล้วก็แนะนำกันต่อมา วันนี้มารักษาก็มีแนะนำท่านใหม่มาอีกประมาณสักรวม10 ท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยินดี ถ้าบางทีเราอาจจะเป็นการรักษาในรูปแบบของผมเนี่ยก็มีรายละเอียดที่อาจจะแตกต่างจากที่ท่านเคยพบหรือเคยเจอมานะครับ ถึงแม้ผมจะมาที่นี่เพียงแค่ที่ Chiangmai เดือนละแค่1 ครั้งต่อวัน แต่ที่นี่เปิดรักษาทุกวัน ซึ่งมีแพทย์มีพยาบาลอะไรต่างๆ ครบในองค์ประกอบในการดูแล แล้วท่านก็มาพบผมเดือนละครั้ง ส่วนผลเลือดทั้งหมดอะไรต่างๆ ทางโรงพยาบาลจะส่งไปให้ผมที่กรุงเทพ ผมก็จะทำรายงานและจัดยามาให้ ท่านก็สามารถที่จะมารับยา แล้วก็ดูแลตัวเองได้ในทันทีเช่นกัน ไม่ใช่ต้องมาเจอผมเดือนละครั้งเสมอไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีโอกาส ท่านให้โอกาสกับตัวท่าน ท่านอาจจะประสบความสำเร็จ แล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ครับ โชคดีทุกคนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับฟังเรื่องราวดีๆ จากคุณหมอภานุกรปริสุทธี สนใจเข้ามาปรึกษากันได้ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอล แผนกแพทย์ทางเลือก โทร 053-411-234 ต่อ 2301 ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ